ความสงบในยุคข้อมูลท่วม ในยุคปัจจุบัน โลกหมุนไปพร้อมกับข้อมูลที่ไหลมาท่วมท้น ทั้งจากข่าวสารบนหน้าจอ ความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดีย หรือหลักฐานที่ดูชัดเจนในรูปของภาพและวิดีโอ แต่แทนที่ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยคลี่คลายความสงสัย กลับทำให้ใจของเราว้าวุ่นและลังเล เพราะคำตอบที่ได้มักหลากหลายจนยากจะเลือกเชื่อ ในหัวของหลายคนจึงเต็มไปด้วยความรู้ที่ต้องกรอง และความเชื่อที่ต้องหาร คนสมัยนี้จึงมักอยู่ในภาวะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ซึ่งทำให้ความสงบภายในหายไป แม้แต่ในทางศาสนา การมีศรัทธาในสิ่งที่เชื่อยังต้องผ่านการทดสอบมากมาย จะนับถือศาสนาเดียวกัน ก็ไม่แน่ว่าจะศรัทธาในสิ่งเดียวกัน หากต่างผ่านการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่แตกต่าง แต่สำหรับพุทธศาสนา แก่นสารที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสอนของใคร หรือการยึดมั่นในหลักความเชื่อแบบเดิมๆ หากอยู่ที่การรู้จักตัวเอง และการสังเกตตัวเองอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆในปัจจุบัน การสังเกตตัวเองไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มต้นจากการมองเห็นสิ่งง่ายๆ เช่น ลมหายใจที่เข้าและออก ลองถามตัวเองว่า ลมหายใจนี้มีความเที่ยงหรือไม่เที่ยง สุขหรือทุกข์ขึ้นอยู่กับอะไร ความคิดที่เกิดขึ้นในใจนั้นแน่นอนหรือไม่แน่นอน การสังเกตเช่นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในธรรมชาติของตนเอง เมื่อเราคุ้นชินกับความไม่แน่นอนและเห็นสาเหตุของมันได้ ใจของเราจะค่อยๆปลดปล่อยความยึดติดและความลังเลในเรื่องต่างๆไป การนิ่งสงบที่แท้จริง เมื่อจิตของเรารู้จักเห็นความไม่เที่ยงในกายและใจ จนเกิดความเข้าใจ เราจะพบว่า กายและใจเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เป็นเพียงเปลือกหลอกที่ไม่ควรยึดติด จิตใจที่เคยสับสนจะค่อยๆสงบ ลงอย่างแตกต่างจากสมาธิทั่วไป เพราะเป็นความนิ่งที่ไม่หลงตามความดึงดูดหรือแรงผลักดันภายนอก แสงสว่างจากภายใน แม้จะอยู่ในยุคที่ข้อมูลถาโถมเข้ามาไม่หยุด แต่หากเราเริ่มสังเกตตัวเองด้วยความรู้สึกที่เที่ยงตรง เราก็สามารถมีจิตใจที่สงบนิ่งและมั่นคงได้ ไม่ต่างจากผู้คนในสมัยพุทธกาล สุดท้ายนี้ สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งทางใจที่แท้จริง ไม่ใช่ความเชื่อหรือข้อมูลจากภายนอก แต่เป็นความรู้แจ้งจากภายในที่เกิดจากการสังเกตและเข้าใจตนเอง เพราะในที่สุด ความสงบที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก หากแต่อยู่ที่ใจของเราเอง เมื่อใจสงบ ความจริงก็เผย ถอดความและเรียบเรียงใหม่จากคำสอนของดังตฤณ และภาพประกอบสวยๆจากวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ เที่ยวทันธรรมขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ